สถานการณ์ตะวันออกกลางร้อนแรงขึ้นทุกวัน และล่าสุดชื่อของกาตาร์ถูกพูดถึงอย่างกว้างขวางหลังมีรายงานว่ารัฐบาลกาตาร์กำลังพิจารณาการตอบโต้ครั้งใหญ่ต่ออิสราเอล หลายคนสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมประเทศขนาดเล็กอย่างกาตาร์ที่เป็นศูนย์กลางพลังงานของโลก ถึงมีท่าทีแข็งกร้าวและพร้อมโต้กลับอย่างจริงจัง วันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกเรื่องนี้แบบครบทุกมิติ ในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาความตึงเครียดระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสในฉนวนกาซาได้ปะทุขึ้นอีกครั้ง การโจมตีทางอากาศของอิสราเอลสร้างความเสียหายหนัก มีรายงานผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ และสิ่งที่ทำให้สถานการณ์รุนแรงมากขึ้นคือบทบาทของกาตาร์ เพราะกาตาร์ถือเป็นหนึ่งในประเทศหลักที่ให้การสนับสนุนด้านการเงินแก่กาซา รวมถึงเป็นผู้ไกล่เกลี่ยระหว่างฮามาสและอิสราเอลมาโดยตลอด แต่ล่าสุดมีสัญญาณว่าความอดทนของกาตาร์กำลังหมดลง รัฐมนตรีต่างประเทศของกาตาร์ออกมาให้สัมภาษณ์ว่า หากอิสราเอลยังคงปฏิบัติการทางทหารอย่างต่อเนื่องและไม่เปิดทางเจรจา กาตาร์อาจพิจารณา มาตรการตอบโต้ที่รุนแรงกว่าที่เคย ประโยคนี้กลายเป็นที่พูดถึงไปทั่วโลก เพราะหมายความว่ากาตาร์อาจใช้พลังทางเศรษฐกิจและการทูตของตนในการกดดันอิสราเอลอย่างเต็มที่ กาตาร์ไม่ได้เป็นเพียงประเทศที่ร่ำรวยน้ำมัน แต่ยังเป็นเจ้าของกองทุนความมั่งคั่งขนาดใหญ่ที่ลงทุนไปทั่วโลก โดยเฉพาะในยุโรปและสหรัฐอเมริกา หากกาตาร์เลือกใช้มาตรการทางเศรษฐกิจ เช่นลดการส่งออกก๊าซธรรมชาติเหลว แอล เอ็น จี หรือจำกัดการลงทุนในประเทศพันธมิตรของอิสราเอล ผลกระทบจะรุนแรงต่อทั้งตลาดพลังงานและเศรษฐกิจโลก นักวิเคราะห์มองว่ากาตาร์อาจใช้ สาม กลยุทธ์หลักในการตอบโต้ หนึ่ง ใช้พลังทางพลังงานกาตาร์เป็นหนึ่งในผู้ส่งออก แอล เอ็น จี รายใหญ่ที่สุดของโลกหากลดการส่งออกหรือปรับราคาขึ้น จะสร้างแรงกดดันต่อยุโรปและเอเชียที่ต้องพึ่งพาก๊าซจากกาตาร์ สอง ใช้อิทธิพลทางการเมืองกาตาร์มีสื่อระดับโลกอย่างอัลจาซีรา ซึ่งสามารถสร้างกระแสกดดันอิสราเอลในเวทีระหว่างประเทศ สาม สนับสนุนทางการเงินต่อกาซาอย่างเปิดเผยมากขึ้น เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการตอบโต้ของกลุ่มในพื้นที่ ฝั่งอิสราเอลเองก็ไม่ได้นิ่งเฉย รายงานข่าวจากเทลอาวีฟระบุว่ารัฐบาลอิสราเอลจับตากาตาร์อย่างใกล้ชิด และกำลังหารือกับสหรัฐอเมริกาและพันธมิตรตะวันตก เพื่อหาวิธีป้องกันผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นหากกาตาร์เดินหน้ามาตรการโต้กลับจริง ประเด็นที่ทำให้เรื่องนี้ร้อนแรงยิ่งขึ้นคือกาตาร์ยังเป็นเจ้าภาพฐานทัพสหรัฐอเมริกา ที่ใหญ่ที่สุดในตะวันออกกลางคือฐานทัพอัลอูเดด อัลอูเดด นั่นหมายความว่าทุกการตัดสินใจของกาตาร์จะกระทบต่อผลประโยชน์ของสหรัฐอเมริกา โดยตรงนักวิเคราะห์บางคนจึงเชื่อว่ากาตาร์จะไม่เดินเกมที่เสี่ยงจนเกินไป เพราะไม่อยากเผชิญแรงกดดันจากวอชิงตัน อย่างไรก็ตามแหล่งข่าวใกล้ชิดรัฐบาลกาตาร์เผยว่า ตอนนี้มีความไม่พอใจอย่างมากในหมู่ประชาชนกาตาร์และผู้นำประเทศ พวกเขามองว่าความพยายามในการไกล่เกลี่ยที่ผ่านมาไม่เคยได้รับผลตอบแทนที่เป็นรูปธรรม และหากปล่อยให้สถานการณ์ดำเนินต่อไปโดยไม่มีการเปลี่ยนแปลง กาตาร์อาจสูญเสียความน่าเชื่อถือในภูมิภาค ในโลกออนไลน์แฮชแท็กที่เกี่ยวข้องกับกาตาร์และอิสราเอลติดเทรนด์ในหลายประเทศ มีทั้งเสียงสนับสนุนให้กาตาร์ดำเนินมาตรการที่เข้มงวดขึ้น และเสียงกังวลว่าหากสถานการณ์บานปลายอาจนำไปสู่ความขัดแย้งขนาดใหญ่ที่ดึงมหาอำนาจอื่นเข้ามาเกี่ยวข้อง สรุปแล้วเรื่องราวนี้ยังไม่จบและต้องติดตามอย่างใกล้ชิด การเคลื่อนไหวของกาตาร์จะเป็นตัวแปรสำคัญในสมการความขัดแย้งตะวันออกกลางครั้งนี้ ว่าจะยุติลงด้วยการเจรจาหรือจะลุกลามไปสู่การเผชิญหน้าที่รุนแรงยิ่งกว่าเดิม คุณคิดว่ากาตาร์จะกล้าเดินหน้าโต้กลับอิสราเอลจริงหรือไม่ และถ้าเกิดขึ้นจริงโลกจะรับมือกับผลกระทบด้านพลังงานและความมั่นคงอย่างไร คอมเมนต์บอกความเห็นของคุณด้านล่าง และอย่าลืมกดติดตามช่อง Top Trending Car เพื่อไม่พลาดการอัปเดตสถานการณ์ร้อนแรงแบบนี้ก่อนใคร